Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ไม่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 
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
ท่านผู้ชมครับ ชีวิตของเราสมัยใหม่แบบนี้นะครับก็จะมีความผูกพันกับอุปกรณ์การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่า iPad นะครับโทรศัพท์มือถือซึ่งไม่มีปุ่มแล้วนะครับสมัยนี้มันใช้เป็นระบบ Touch Screen นะครับสไลด์สไลด์ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับแต่นะครับ ระบบนี้ใช้งานง่าย แต่หลักการที่มันพัฒนามา มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ วันนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่ครับ
Did you know คุณรู้
จุดเด่นของระบบจอสัมผัสก็คือ ผู้ใช้สามารถใช้นิ้วสัมผัสบนจอภาพเพื่อเลือกและสั่งการรายการต่างๆทั้งที่อยู่ในลักษณะของรูปภาพหรือว่าข้อความได้อย่างสะดวกและรวดเร็วทันใจ Touch Screen หรือระบบจอสัมผัสเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในอุปกรณ์สื่อสารสมัยใหม่แทบทุกอย่างแล้วนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ยังไง วันนี้ล่ะครับผมจะอธิบายหลักการให้ฟังแบบง่ายๆ หลักการทำงานของระบบ Touch Screen คือตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวเซ็นเซอร์จะอ่านตำแหน่งของจุดสัมผัส และสภาวะการเปลี่ยนแปลงบนหน้าจอ แล้วส่งให้ตัว driver ประมวลผล โดยอาศัยระบบพื้นฐาน 3 แบบ คือ 1. แบบต้านทาน หรือ resistive ประกอบด้วยกระจกเคลือบตัวนำและต้านทานไฟฟ้า มีฉนวนกั้นอยู่ตรงกลางครับ โดยแผ่นตัวต้านทานซึ่งปรับค่าได้จะอยู่บนสุด เมื่อหน้าจอทำงาน จะมีไฟฟ้าไหลผ่านทั้งสองชั้น และเมื่อนิ้วสัมผัสจอเมื่อไหร่ ชั้นทั้งสองนี้ก็จะสัมผัสกัน เกิดการเปลี่ยนแปลงกระแสไฟฟ้า ตัวเซ็นเซอร์จะบันทึกตำแหน่งไว้ แล้วส่งให้ driver ประมวลผล 2. คือแบบเก็บประจุ capacitive จะมีชั้นเก็บประจุไฟฟ้าวางอยู่บนช่องกระจกของหน้าจอ ประจุไฟฟ้าบางส่วนจะถูกส่งไปยังผู้ใช้ขณะนิ้วสัมผัส ทำให้ประจุไฟฟ้าลดลง การลดลงของประจุไฟฟ้านี่เองทำให้ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่บน 4 มุมของหน้าจอตรวจสอบได้ว่าจุดสัมผัสอยู่ตรงไหน ซ้าย ขวา บน หรือล่าง จากนั้นจะส่งข้อมูลให้ driver ประมวลผล แบบที่ 3 คือแบบคลื่นเสียง หรือว่า Sound Acoustic Wave ครับ กระจกหน้าจอถูกออกแบบมาให้รับและสะท้อนคลื่นเสียง ซึ่งในขณะใช้งาน คลื่นเสียงบนจอจะถูกรบกวนจากการสัมผัส เซ็นเซอร์จะส่งข้อมูลนี้ให้ driver ประมวลผลอีกที แต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนสไลด์แบบนี้แท็บเล็ตอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องแบ่งเวลาในการใช้งานนะครับ เพราะว่าจำได้ไหมครับ เรื่องของ blue light หรือว่าแสงสีฟ้า ก็อาจจะทำอันตรายต่อสายตาคุณได้ ถ้าท่านใช้งานมากจนเกินไป หรือว่าติดการใช้งานมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วันพักผ่อนของผมครับ ผมควรจะหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้บ้างก็ดีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้นะครับ Facebook Twitter อีเมลมีจดหมายมานะครับ วันนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่ลาไปก่อน รักษาสายตานะครับ สวัสดีครับ
Did you know?